สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ที่กำลังเป็นที่จับตามองเลยนะคะ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะเหตุการณ์ล่าสุดที่บ้านหนองหญ้าแก้วดูเหมือนจะมีความตึงเครียดเกิดขึ้นพอสมควรเลยค่ะ การคุยกันวันนี้ของเราก็จะเน้นเจาะลึกข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่ ก็คือคลิปวิดีโอจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งชื่อ Sniper News นะคะ หัวข้อคลิปค่อนข้างแรงนิดหนึ่งเขมรแพ้หมดรูป นึกว่าไทยไม่เอาจริง ถึงกับร้อง ส่งทหารก็หลอน F16 เจอไข่ไปหลายลูกค่ะ เราจะมาพยายามทำความเข้าใจมุมมองแล้วก็ข้อกล่าวอ้างต่างๆ ที่เขานำเสนอในคลิปนี้กันค่ะ คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวตามที่คลิปนี้เล่าเนี่ยนะคะ มันเกิดที่บ้านหนองหญ้าแก้วค่ะ คลิปเขาอ้างว่ามันเริ่มจากการที่ฝ่ายกัมพูชาใช้สิ่งที่เชื่อว่าเป็นก้อนหินขว้างปาใส่เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนของไทยเราก่อน
ครับ
แล้วจากนั้นฝ่ายไทยก็เลยมีการตอบโต้กลับไป ซึ่งมันก็นำไปสู่การใช้ทั้งแก๊สน้ำตาแล้วก็กระสุนยางด้วย เราจะมาค่อยๆ ไล่เรียงกันไปทีละประเด็นตามที่คลิปนี้นำเสนอเลยนะคะ เริ่มกันที่รายละเอียดเหตุการณ์ปะทะที่บ้านหนองหญ้าแก้วก่อนเลย ตามที่วิดีโอต้นทางบอกนะคะ เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการยั่วยุของฝั่งกัมพูชาก่อนเลย มีการขว้างปาสิ่งของ ซึ่งในคลิปเขาก็สันนิษฐานว่าเป็นก้อนหินนะคะ เขาใส่แนวกั้นของตำรวจคอฟอของไทยเรา
ครับ ซึ่งในคลิปเนี่ยเขาก็อธิบายลำดับการตอบโต้ของฝ่ายไทยนะ ว่าเป็นไปตามขั้นตอนปฏิบัติ คือแบบว่าเริ่มจากเบาไปหาหนัก จากมาตรการเบาๆก่อน แล้วค่อยๆ เพิ่มระดับขึ้นไป
ค่ะ
จนกระทั่งถึงขั้นที่ต้องใช้แก๊สน้ำตาแล้วก็กระสุนยางเพื่อควบคุมสถานการณ์ แต่ประเด็นที่น่าสนใจที่คลิปนี้เขาชี้ให้เห็นก็คือ มีการตั้งข้อสังเกตว่า ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยอาจจะมีเจตนาให้เกิดภาพความรุนแรงแบบนี้ขึ้นมาเองหรือเปล่า
อ๋อ หมายถึงว่าตั้งใจให้เกิดภาพแบบนั้น
ประมาณนั้นครับ คือเพื่อจะบันทึกภาพเหตุการณ์ตอนที่ฝ่ายไทยใช้กำลัง แล้วก็เอาภาพพวกนั้นน่ะไปใช้ประโยชน์ในการสื่อสารกับประชาคมโลก ไปสร้างเรื่องว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายกระทำรุนแรงต่อพลเรือน อะไรทำนองนั้นครับ
อืม เป็นมุมมองที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ แล้วในส่วนของยุทธศาสตร์ของกัมพูชาที่คลิปนี้เขาวิเคราะห์ไว้ล่ะคะ เขามองภาพรวมของสถานการณ์นี้ยังไงบ้าง
จากข้อมูลในวิดีโอที่เราดูกันนะครับ คือผู้จะทำคลิปเนี่ยเขาเสนอมุมมองที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะ ว่าในทางปฏิบัติแล้วกัมพูชาเนี่ยศักยภาพทางทหารไม่น่าจะพอที่จะมาปะทะโดยตรงกับกองทัพไทยได้เลย
ครับ
ในคลิปถึงกับใช้คำว่าหลอนเลยนะคะ เวลาพูดถึงเครื่องบินรบสมรรถนะสูงของเราอย่าง F16 หรือกริปเปน
ใช่ค่ะคำค่อนข้างแรง
ซึ่งมันก็สะท้อนความเชื่อของคนทำคลิปนะคะว่าฝ่ายกัมพูชาน่าจะมีความกังวล หรืออาจจะถึงขั้นหวาดกลัวต่อการโจมตีทางอากาศ หรือที่ในคลิปก็ใช้คำติดตลกหน่อยว่ากลัวไข่
ครับ
กลัวไข่ในที่นี้คือกลัวการทิ้งระเบิด
ใช่ค่ะโครงการทิ้งระเบิดนั่นเอง
ถูกต้องครับ แล้วก็จากความเชื่อเรื่องความไม่สมดุลทางทหารนี่แหละครับ วิดีโอเขาก็เลยวิเคราะห์ต่อไปว่ากลยุทธ์ที่กัมพูชาเลือกใช้เนี่ยก็เลยเป็นการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าทางทหารโดยตรง แล้วหันมาใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือแทน
ใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือ
ในลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็นโล่มนุษย์นะครับ คือผลักดันให้ประชาชนเข้ามาอยู่ในพื้นที่พิพาทหรือเข้ามาสร้างสถานการณ์เผชิญหน้า เพื่อให้เกิดภาพว่าเป็นการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ไทยกับพลเรือน ซึ่งภาพแบบนี้ก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของไทยเราดูไม่ดีในสายตาชาวโลก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วการใช้ยุทธศาสตร์สร้างภาพแบบนี้เนี่ย วิดีโอนี้เขามองว่าจะส่งผลยังไงบ้างคะ มันจะได้ผลตามที่เขาต้องการไหม
คลิปนี้เขาวิเคราะห์ไว้น่าสนใจเหมือนกันครับ เขาเชื่อว่ายุทธศาสตร์แบบนี้อาจจะส่งผลดีอยู่บ้างนะ แต่ก็คงจำกัดวงอยู่แค่ภายในประเทศกัมพูชาเอง
เฉพาะในประเทศเขาเอง
ใช่ครับ คืออาจจะช่วยกระตุ้นคะแนนนิยมหรือสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐบาลของสมเด็จฮุนมาเน็ต ซึ่งผู้จัดทำคลิปเขาก็อ้างว่ากำลังอยู่ในช่วงที่ความนิยมอาจจะไม่ได้สูงมากนัก แต่พอมาถึงเวทีระหว่างประเทศแล้วเนี่ย วิดีโอนี้เขาเชื่อว่ากลยุทธ์นี้ไม่น่าจะ work เท่าไหร่ ไม่น่าจะประสบความสำเร็จ
ทำไมล่ะคะ ทำไมในเวทีโลกถึงมองว่าไม่น่าจะสำเร็จ
วิดีโอเขาให้เหตุผลว่า เพราะประเด็นสำคัญจริง ๆ ของเรื่องนี้มันคือเรื่องกรรมสิทธิ์ในที่ดินนะครับ อันนี้คือแก่นของปัญหาเลย
อ๋อ เรื่องใครเป็นเจ้าของที่ดินจริง
ใช่ครับ ถ้ามีการนำเรื่องนี้ขึ้นสู่เวทีโลกจริง ๆ เนี่ยคำถามสำคัญที่จะถูกหยิบขึ้นมาพิจารณาก็คือ ใครคือเจ้าของที่ดินที่แท้จริง ตามหลักกฎหมาย ตามหลักฐานที่มีอยู่ นอกจากนี้เนี่ยคลิปยังมีการอ้างถึงสิ่งที่เรียกว่าเป็นภาพลักษณ์หรือชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีนักของกัมพูชาในบางประเด็นด้วย ที่อาจจะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือเขา
ๆ เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น ข้อกล่าวหาเรื่องการมีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมาย หรือที่เรียกว่าธุรกิจสีเทาต่างๆนะครับ รวมถึงประเด็นเรื่องการปฏิบัติต่อพลเมืองของตัวเองที่อาจมีการละเมิดสิทธิมนุษยชน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ถ้ามันเป็นจริงตามที่คลิปอ้างเนี่ย ก็อาจจะทำให้ประชาคมโลกเกิดความลังเลที่จะเชื่อถือข้อกล่าวหาของกัมพูชาที่มีต่อไทยเราได้เหมือนกันครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องการเคลื่อนไหวในเชิงการทูตบ้าง วิดีโอนี้ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ไหมคะว่า ทางกัมพูชามีการดำเนินการยังไงบ้าง
มีพูดถึงอยู่ครับ วิดีโอนี้ระบุว่าสมเด็จฮุนมาเนตเนี่ยได้นำเรื่องความขัดแย้งบริเวณชายแดนนี้ ไปสื่อสารกับประเทศมหาอำนาจหลายประเทศเลยนะครับ ทั้งจีน ทั้งสหรัฐอเมริกา แล้วก็ยังได้ยื่นเรื่องต่อองค์การสหประชาชาติหรือ UN ด้วย
ค่ะ โดยเนื้อหาหลักๆ ที่สื่อสารออกไปก็คือ การกล่าวหาว่าประเทศไทยกำลังใช้อำนาจรังแกประเทศกัมพูชาอยู่
ที่ไม่รู้รายละเอียด ไม่เลยเข้าข้างใครเป็นพิเศษเนี่ย การที่ประเทศใหญ่กว่าอย่างไทยมีปัญหากับเพื่อนบ้านที่เล็กกว่า ก็อาจจะทำให้ดูเหมือนว่าไทยกำลังรังแกกัมพูชาได้จริง
ค่ะ ก็อาจจะดูเป็นอย่างนั้นได้
ๆ แต่ ผู้จัดทำคลิปเขาก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่า หากประชาคมโลกได้พิจารณาลงลึกไปถึงรายละเอียดข้อพิพาท โดยเฉพาะประเด็นเรื่องกรรมสิทธิ์ในที่ดินตามหลักฐานที่มีอยู่เนี่ย รวมถึงพิจารณาบริบทความขัดแย้งในอดีต และก็ภาพลักษณ์ของกัมพูชาตามที่คลิปเขากล่าวอ้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย ท้ายที่สุดแล้ว ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีความเข้าใจแล้วก็เห็นใจฝ่ายไทยมากกว่า
หัวใจสำคัญจริง ๆ นะคะ ที่คลิปวิดีโอนี้เขาเน้นย้ำเป็นพิเศษเลย ช่วยขยายความตรงนี้อีกนิดได้ไหมคะว่าคลิปนี้นำเสนอข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
ได้เลยครับ คือคลิปนี้ยืนยันหนักแน่นมากนะครับว่า พื้นที่ที่เป็นประเด็นขัดแย้งอยู่ตอนนี้ ทั้งบริเวณบ้านหนองจาน และก็บ้านหนองย่าแก้วที่จังหวัดสระแก้วเนี่ย เป็นดินแดนของประเทศไทย100%เต็มๆเลย
100%เลย
ใช่ครับ ไม่ใช่ลักษณะของพื้นที่ทับซ้อน หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า overlapping claimed area หรือว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีเจ้าของชัดเจนที่เรียกว่า no man's land อะไรแบบนั้นเลย และที่สำคัญคือไม่ใช่พื้นที่ที่อยู่ภายใต้กรอบบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ปี 2543 ด้วยครับ
ถูกต้องครับ จุดยืนของวิดีโอนี้ชัดเจนมากเรื่องนี้ แล้วเขายังเน้นย้ำต่อไปด้วยว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใด ๆ เลยนะ กับแผนที่มาตราส่วน 1.2 แสน ที่ฝ่ายกัมพูชามักจะเอามาใช้อ้างอิง
อ๋อ แผนที่ฉบับนั้นครับ ที่เขาพยายามจะไปเชื่อมโยงกับสนธิสัญญาเก่าๆ ที่เคยทำไว้กับฝรั่งเศสในอดีต อย่างปี 1904 หรือ 1907 อะไรพวกนั้น คลิปนี้มองว่าการอ้างแผนที่นั้นน่ะ มันคนละเรื่องกันเลยกับพื้นที่พิพาทปัจจุบัน ที่บ้านหนองจานกับบ้านหนองย่าแก้ว
หมายความว่าตามมุมมองของคลิปนี้สนธิสัญญาเก่า หรือ MOU 43 เนี่ยไม่ได้ครอบคลุมพื้นที่ตรงนี้เลย
ใช่ครับ ตามการตีความที่เขานำเสนอในวิดีโอนี้นะครับ กฎหมายเดียวที่บังคับใช้กับกรณีการเข้ามาอยู่อาศัย หรือการมาสร้างสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่บ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้วเนี่ย ก็คือกฎหมายภายในของประเทศไทย ว่าด้วยการบุกรุกอธิปไตยและดินแดนของราชอาณาจักรไทย
อืม
ดังนั้นวิดีโอเขาก็เลยสรุปค่อนข้างชัดเจนเลยว่า ประเทศไทยเราเนี่ยมีสิทธิอันชอบธรรมสมบูรณ์ทุกประการ ในการที่จะปกป้องอธิปไตยของเราเอง แล้วก็ดำเนินการผลักดันผู้ที่บุกรุกเข้ามาให้ออกจากพื้นที่ของเราไป
นอกเหนือจากประเด็นร้อนที่สระแก้วแล้วนะคะ วิดีโอนี้ยังได้กล่าวถึงพื้นที่อื่น ๆ ตามแนวชายแดนอีกไหมคะ
มีพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับ เกี่ยวกับพื้นที่ในจังหวัดตราด วิดีโอนี้เขาอ้างว่ากองทัพเรือไทยเราเนี่ย โดยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน หรือนยนะครับ ได้ตรวจพบการรุกล้ำเขตแดนของฝ่ายกัมพูชาเข้ามาในดินแดนไทย เป็นจำนวนถึง 17 จุดเลยครับ ในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือในจังหวัดตราด
โอ้ 17 จุดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ 17 จุด
ซึ่งคลิปนี้เขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าทางกองทัพเรือโดยเฉพาะนย ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลพื้นที่ชายแดนทางทะเลแถวนั้นเนี่ยด้วยเคยดำเนินการทักท้วงการรุกล้ำเหล่านี้ผ่านกลไกประสานงานระดับท้องถิ่นที่มีอยู่ไปหลายครั้งแล้วด้วย
อ๋อ เคยทักท้วงไปแล้ว
ครับ แล้วทางผู้จัดทำคลิปเขาก็แสดงความเชื่อมั่นว่า กองทัพเรือมีความพร้อม แล้วก็จะสามารถบริหารจัดการกับปัญหานี้ได้ โดยจะดำเนินการไปตามลำดับขั้นตอนที่เหมาะสม คือแบบว่าเริ่มจากการเชิญผู้แทนฝ่ายกัมพูชามาประชุมหารือกันอย่างเป็นทางการก่อน เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง แสดงหลักฐานการรุกล้ำ
ค่ะ จากนั้นก็จะมีการกำหนดกรอบระยะเวลาที่ชัดเจนและสมเหตุสมผล เพื่อให้ฝ่ายกัมพูชาดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหรือย้ายคนออกจากพื้นที่ของไทยไป
ค่ะ กลับมาที่สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วอีกครั้งนะคะ วิดีโอนี้ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตอบสนอง หรือการดำเนินการของฝ่ายไทย หลังจากเกิดเหตุการณ์ปะทะขึ้นไหมคะ
มีค่ะ คลิปเขาพูดถึงการดำเนินการของฝ่ายปกครองในพื้นที่ คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้เดินทางไปพบปะพูดคุยกับผู้ว่าฝั่งบันเตียเมียนเจอของกัมพูชา ที่บริเวณด่านอรัญญประเทศเลยค่ะ
อ๋อ มีการพูดคุยระดับผู้ว่า
ใช่ค่ะ แล้วในการพูดคุยครั้งนั้นเนี่ยฝ่ายไทยก็ได้แจ้งให้ฝ่ายกัมพูชาทราบอย่างเป็นทางการเลย พร้อมกับกำหนดกรอบระยะเวลา 30 วัน ให้ทางกัมพูชาดำเนินการเคลื่อนย้ายชาวบ้าน ซึ่งคลิประบุว่าเป็นชาวกัมพูชานะครับ ให้ออกจากพื้นที่พิพาทในเขตไทย ซึ่งก็คือบริเวณบ้านหนองจานกับบ้านหนองย่าแก้วนั่นแหละค่ะครับ แล้วในส่วนของการดำเนินการระดับประเทศแหละครับ คลิปเขาว่าไงบ้าง
ในระดับประเทศวิดีโอนี้ก็ให้มุมมองว่า ตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศของเรากำลังทำงานอย่างแข็งขันเลย ในการชี้แจงข้อเท็จจริงต่างๆ ที่เกี่ยวกับแนวเขตแดน แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ให้กับประชาคมระหว่างประเทศได้รับทราบ เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็ป้องกันข้อมูลที่อาจจะบิดเบือนไป
ครับ นอกจากนี้คลิปยังมีการพูดถึงแล้วก็ชื่นชมการทำงานของสื่อมวลชนไทยบางสำนักด้วยนะครับ โดยมีการเอ่ยชื่อไทยรัฐเป็นตัวอย่าง ว่าได้พยายามช่วยสื่อสารข้อเท็จจริง โดยการจัดทำแผนที่แสดงแนวเขตแดนที่เป็นประเด็นอย่างชัดเจนเลย พร้อมคำอธิบายเป็นภาษาเขมรด้วย
โอ้มีแผนที่เป็นภาษาเขมรด้วย อันนี้น่าสนใจนะคะ มีรายละเอียดไหมคะว่าเขายึดหลักอะไรในการแสดงแนวเขตแดน
ครับ คลิปนี้ระบุว่าแผนที่ที่จัดทำขึ้นเนี่ยมีการอ้างอิงหลักเขตแดนสากลที่ปักปันไว้ชัดเจนเป็นหลักฐานสำคัญเลย เช่นบริเวณบ้านหนองจาน แนวเขตแดนก็จะอ้างอิงตามเส้นที่ลากระหว่างหลักเขตที่ 46 กับหลักเขตที่ 47
หลักเขต 46 กับ 47
ใช่ครับ ส่วนที่บ้านหนองย่าแก้วก็จะอ้างอิงตามแนวเส้นระหว่างหลักเขตที่ 42 กับหลักเขตที่ 43 ซึ่งเป็นหลักเขตที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับร่วมกันตามสนธิสัญญาอยู่แล้ว นอกจากนั้นเนี่ยคลิปยังตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจด้วยนะครับว่าเป็นไปได้ไหมที่ชาวบ้านกัมพูชาที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่นั้นน่ะอาจจะไม่ได้รับทราบข้อมูลที่แท้จริงว่าพื้นที่ที่ตัวเองอยู่เนี่ยมันเป็นการรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทย
อ๋อ ชาวบ้านอาจจะไม่รู้
ครับ และหน่วยงานภาครัฐของกัมพูชาเองก็อาจจะไม่ได้สื่อสารข้อเท็จจริงตรงนี้ให้ประชาชนของตัวเองได้รับทราบอย่างครบถ้วน ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงตามที่คลิปตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ ก็ย่อมถือเป็นความรับผิดชอบของทางการกัมพูชาเอง ที่ต้องแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนี้
พอจะเห็นภาพรวมของการดำเนินการและก็การสื่อสารของฝ่ายไทยตามที่คลิปนี้นำเสนอแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าจะให้สรุปมุมมองในมิติทางทหาร จากข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้เลยจะสรุปได้ว่าอย่างไงบ้างค่ะ
ให้สรุปตามเนื้อหาในวิดีโอ Sniper News นี้นะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ มุมมองหลักๆ เลยก็คือ กัมพูชาไม่มีศักยภาพทางทหารมากพอที่จะมาต่อกรกับประเทศไทยได้ ในการรบตามแบบแล้วก็มีความหวาดหวั่นต่อแสนยานุภาพทางอากาศของไทยเราเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
อย่างที่เห็นจากการใช้คำว่าหลอน F16 หรือกลัวไข่ที่หมายถึงกลัวการทิ้งระเบิดนะครับ อันนี้เป็นการตอกย้ำมุมมองของผู้จะทำคลิปเขาเลย
ใช่ครับ
ดังนั้นคลิปเขาจึงสรุปเป็นบทสุดท้ายว่า เมื่อไม่สามารถสู้ในทางทหารได้โดยตรง ทางเลือกที่เหลืออยู่สำหรับกัมพูชา ตามการวิเคราะห์ของวิดีโอนี้นะครับ ก็คือการใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือ นั่นแหละ ในการสร้างสถานการณ์เผชิญหน้า
ที่เรียกว่าโล่มนุษย์
ครับ ที่เรียกว่าโล่มนุษย์ ควบคู่ไปกับการพยายามสร้างเรื่องราวบิดเบือนข้อเท็จจริง ในเวทีระหว่างประเทศ เพื่อสร้างแรงกดดันทางการทูตต่อประเทศไทยแทน นี่คือบทสรุปเชิงยุทธศาสตร์ตามมุมมองที่นำเสนอในคลิปวิดีโอนี้ครับ
เอาล่ะค่ะ จากที่เราได้ใช้เวลาเจาะลึกข้อมูลจากคลิปวิดีโอเขมรแพ้หมดรูปของช่อง Sniper News กันมาพอสมควรแล้ว ก็พอจะสรุปประเด็นสำคัญๆที่แหล่งข้อมูลนี้เขาต้องการนำเสนอได้หลายมิติเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลำดับเหตุการณ์ปะทะที่บ้านหนองย่าแก้วตามที่คลิปอ้างไว้
ครับ
การวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ที่คลิปเชื่อว่ากัมพูชาใช้อยู่ คือการใช้ประชาชนเป็นโล่ แล้วก็สร้างภาพในเวทีโลก ข้อกล่าวอ้างที่หนักแน่นมากๆ แล้วก็ยืนยันซ้ำๆว่า พื้นที่พิพาททั้งบ้านหนองจาน หนองย่าแก้ว เป็นดินแดนไทย 100%ไม่เกี่ยวกับ MOU 43 หรือแผนที่ 120,000 เลย
ครับ ย้ำเรื่องนี้บ่อยมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็การตอบสนองของฝ่ายไทย ทั้งในระดับพื้นที่โดยท่านผู้ว่าสระแก้ว แล้วก็ระดับประเทศโดยกระทรวงการต่างประเทศ รวมถึงการกำหนดกรอบเวลา 30 วันให้เคลื่อนย้ายออกไป ประเด็นเรื่องการรุกล้ำ 17 จุดในจังหวัดตราดที่นย.ตรวจพบ
ครับ และท้ายที่สุดก็คือมุมมองเรื่องความไม่สมดุลอย่างมากทางศักยภาพทางทหารระหว่างสองประเทศนี้ครับ
ครับ ทั้งหมดนั้นก็คือเนื้อหาและมุมมองหลักๆ ที่เราสกัดออกมาได้ จากการพิจารณาแหล่งข้อมูลเฉพาะชิ้นนี้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะชวนให้ผู้ฟังนำไปขบคิดต่อยอดหลังจากนี้ ก็คือประเด็นที่วิดีโอนี้เขาแสดงความมั่นใจสูงมาก ในเรื่องข้อเท็จจริงเดียวกับแนวเขตแดน
ค่ะ มั่นใจมากจริง ๆ ว่าหลักฐานเหล่านั้นไม่สามารถหักล้างข้อเท็จจริงที่ว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของไทยได้ ซึ่งแน่นอนนะครับ อันนี้คือการตีความและมุมมองจากวิดีโอ Sniper News นี้เท่านั้น คำถามที่น่าสนใจและอาจจะกระตุ้นให้เรามองภาพที่กว้างขึ้นก็คือ ถ้าหากข้อเท็จจริงเรื่องแนวเขตแดนมันมีความชัดเจน แล้วก็ไม่อาจโต้แย้งได้ดังที่แหล่งข้อมูลนี้ยืนยันอย่างหนักแน่นเนี่ย ทำไมการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จริง มันถึงยังคงมีความยุ่งยากซับซ้อน แล้วก็ไม่สามารถคลี่คลายให้มันยุติลงได้อย่างรวดเร็วตามแนวเขตแดนที่อ้างว่าชัดเจนนั้น
อืม นั่นสิคะ
มันอาจจะมีปัจจัยอื่น ๆ หรือเปล่าที่ล่องเหนือไปจากเรื่องกรรมสิทธิ์ในที่ดินเพียงอย่างเดียว ที่เข้ามาเกี่ยวข้องและทำให้สถานการณ์มันยังคงยืดเยื้อ แล้วก็หาทางออกได้ยาก เช่น ปัจจัยทางการเมืองภายในของแต่ละประเทศเอง ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในพื้นที่ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระดับที่ใหญ่กว่า ซึ่งอาจจะส่งผลต่อท่าทีและการตัดสินใจของฝ่ายต่าง ๆ อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าจะลองนำไปพิจารณาต่อยอดดู หลังจากที่เราได้รับทราบข้อมูลและมุมมองจากแหล่งข้อมูลที่เราได้คุยกันในวันนี้ครับ
สรุปข้อมูลข่าวโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ